ท่านที่ปรึกษาและผู้ทรงคุณวุฒิประธานคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนวันนี้ กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองถือเป็นแหล่งเงินส่งผลต่อสังคมและเศรษฐกิจและวัฒนธรรมในชุมชน เป็นส่วนหนึ่งของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองใจมีความสามารถในการบริหารการจัดการเงิน
ผมนายสุเนศ วังกราน ประธานเครือข่ายกองทุนหมู่
รวมพลคนเงินล้านล้านครั้งที่สิบเอ็ดครับ
จำนวนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ ค่ะลำดับถัดไปค่ะบริษัท
นะครับอีกคนหนึ่งที่มาดูแลพวกเราคือดรอุดม เรามีทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด กองทุน มีเงินหมุนเวียนทั้งหมดสอง
เย็นเป็นสุขมาถึงวันนี้ ขอให้ดวงพระวิญญาณขององค์สมเด็จพระนเรศวร ซึ่งอยู่ บนสวงสวรรค์สาธุดังๆครับสามครั้งหนึ่งสองสาม ดังๆดังที่สุด
เข้าไปธนาคารเหมือนที่คณะท่านประพัฒน์ได้ บอกไว้นะครับเพราะว่าที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของกองทุนนั้นต้องกราบเรียนนะครับว่า ด้วยตามที่
ไม่ได้ว่าออมสินหรือธกส เพราะมันมีปัญหาการบริหารงานไม่เหมือนกองทุน กองทุนนี่เราดู ดูกันทุกคนครับ และขอขอบคุณสมาชิกหนึ่ง